สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถกระเช้าบูมนะคะ คันนี้จะเป็นยี่ห้อ JLG รุ่น สี่ห้าศูนย์ AJ นะคะ ความสูงอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด เมตรนะคะ คันนี้เป็นระบบเครื่องยนต์นะคะ สี่สูบ นี้จะเป็นบูมพับนะคะ ลูกค้าท่านใดที่พื้นที่ใช้สอยน้อยนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยเนาะสำหรับคันนี้นะคะ จะยิงบูมตัวสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ จริงๆข้อตรงกระเช้านี่ค่ะ ก็สามารถยิงขึ้นไปได้อีกนะคะ ข้อกระเช้าตรงนี้เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆตัวรถนะคะตรงนี้ก็จะมี control ทั้งหมดสองจุดนะคะ ก็จะมีตรงด้านล่างนะคะ ที่สามารถปรับขึ้นลงได้เนาะ เมื่อลูกค้าใช้งานด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีด้านบนนะคะ ที่พี่เขาขับอยู่เนาะ นี่นะคะ ระบบใช้งานง่ายค่ะ อันนี้ล้อนะคะจะเป็นยางตันนะคะ ยางฉีดโฟมนะคะใครสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ร้าน MPV ของเรานะคะ จะอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการนะคะ เปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์อย่างเดียวนะคะ สามารถเข้ามาชมดูรถได้เลย ขอเดินดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ อีกฝั่งจะเป็น control ประมาณนี้ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ